ไปไปเปิดบ้านไป
ร้อนจัง แดดร้อนจัง เอ้ยลืมไปมีการบ้านด้วยไงเข้าบ้าน
ไปเปิดบ้าน พี่บ้านล็อกเดี๋ยวพี่ขอโทรหาพ่อก่อนนะ
ไหน
เฮ้ย โทรศัพท์ก็ไม่มีอ้าวโทรศัพท์อยู่ในบ้าน ลืมไปได้ไงเนี่ย
ไหน เขาเปิดอ่ะเอ้ย ทำไมหนูหิวแล้ว
ไม่ต้องห่วงเพราะพี่มี นี่กล่องที่พ่อให้เราไว้ไง นี่ไงพ่อให้ไว้
จะกินยังไงอ่ะ มันดิบอยู่นะเราก็เข้าบ้านไม่ได้ด้วย
อ๋อไม่ต้องห่วง เพราะเรามีน้ำแล้ว
จะกินน้ำกับมาม่าดิบๆเนี่ยนะ
ไม่ใช่
ลิซ่าแล้วมันจะกินยังไงอ่ะกินแบบดิบๆเหรอ
ไม่ใช่ มาม่าของเราเนี่ยที่พ่อให้ไว้อะมันมีถุงร้อนอยู่ข้างในแค่เรามีน้ำก็ทำกินได้แล้วเดี๋ยวพี่ทำให้ดูก่อนแรกเปิดฝาค่ะ
อ๋อขั้นแรกเปิด ฝา
ว้าว มีของข้างในด้วย
อู้มีของข้างในเพียบเลยยังแถมขนมมาอีกเอ้ยไม่ใช่
นี่มันมาม่านี่
นี่ห้ามแตะต้องเด็ดขาดถุงร้อน
นี่คือถุงร้อนห้าม จับมันเวลาเทน้ำนะเพราะว่ามันจะร้อนมาก ก่อนอื่นเราต้องใส่เครื่องเคียงก่อนขั้นแรกแกะถุงร้อนแล้วเอาไปใส่ไว้ในกล่องแต่ห้ามโดนถุงร้อนเด็ดขาด
ฉีก โอเคได้แล้วขั้นสอง
ต่อไปเราก็แกะมาม่าเลยแกะมาม่า
เทน้ำ แกะมาม่าใส่ในนี้
แกะมาม่า
เอาเราไม่มีช้อนส้อมจะทำยังไงอ่ะ
นี่เขาให้ช้อนส้อมไว้แล้วนี่ไง
ใช้กรรไกร เวลาใช้กรรไกรควรระมัดระวังควรให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับ
เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยอันนี้เป็นรสหม้อไฟเกาหลีนะคะแบบ
เขาล็อกไว้
ขอเป็น เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไป
ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครอยากกินแบบว่าเป็นแบบเศษๆนะครับ ก็ให้ขยี้ก่อนที่จะเทนะครับ แต่ใครที่อยากกินแบบเส้นๆนะครับ
แล้วเขามีปูอัดแถมมาให้ด้วยนะ
ใครที่อยากกินแบบเส้นๆนะครับ ก็ไม่ต้องขยี้นะครับก็แค่เทแกะแล้วเทลงไปเลยนะครับ
เสร็จแล้ว นะคะ
ลืมพูดไปนะครับ เวลาแกะถุงให้ควรให้ผู้ใหญ่ช่วยนะครับ
เสร็จแล้วนะคะเราก็ เราต้อง
ขั้นตอนต่อไป เราต้อง
เติมน้ำลงไปนะ
เติมน้ำ
เติมน้ำลงไปในมาม่าก่อนเราต้อง เทให้น้ำทั่วมาม่านี่
ทั่วนี่ก่อน
เราต้องใส่น้ำลงไป
ในถ้วยมาม่า ต่อจากนั้น ก็ถุงร้อนแล้วเราก็เทน้ำใส่ ลงไป ในถุงร้อน ก่อน
เทน้ำใส่ในข้างนี้ก่อน แล้วเสร็จแล้วเราก็ต้องปิดฝาก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะร้อนมากวิธีเดี๋ยวพี่เทให้มันอันตราย วิธีอย่ารู้ ใส่ลงไปเร็ว เร็วเดี๋ยวจะปิด โอ้
ปูด
นี่นะคะ
รอประมาณ 7 นาทีครับ
รอประมาณ 7-10 นาทีนะคะ
โอเค
เดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
ถ้าใครอยากให้มันสุกเต็มที่ก็ต้ม10 นาที นะครับ
ตอนนี้นะคะเราจะมาเปิดดูกันนะคะเพราะตอนนี้ผ่านไป5 นาทีเราจะมาเปิดคนกันนะคะแต่ว่าเวลาเปิดต้องระวังนะคะเพราะว่ามันร้อนมากๆเลย
ร้อนมาก ขนาดตรงฝาก็ยังร้อนขนาดนี้เราก็ยังไหม้ แต่ถ้าไม่มีอะไรสู้ได้เราก็ตายแล้วครับ
โอ้ยร้อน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 
โอ้ ย
ว้า
เอาฟ้าไปไหน
ว เสร็จแล้วเรามาคนกันเลย
ทุกคนไม่ต้องไปซื้อส้อมกับช้อนเลยนะครับไม่ต้องเอาที่บ้านนะครับเพราะว่าเขามีให้เลย อุ้ยได้ที่แล้ว
เริ่มได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราต้องรออีก5 นาที
เส้น เห็นบอกว่ามีไข่ต้มไงไม่เห็นมีสักฟอง
ถ้าอยากกินเส้นนิ่มๆนะคะเราต้องรออีกสักประมาณ3 นาทีนะคะปิดฝา
โอเคปิดเลย
เดี๋ยวเรา
แข็ง
ปิดเราก่อน
มาก
ปิดฝา ตอนนี้มันยังไม่ค่อยสุกนะคะ
แต่น้ำยังอร่อยอยู่นะ แต่ว่าน้ำมันอร่อย
ต้องปิดรอ
ปิด ถ้าปิดผิดด้าน ออฟ
ตอนนี้นะคะก็น่าจะใช้ได้แล้วนะคะ เราจะมาเปิดกินกันนะคะ
แปะแปะ ร้อนมาก ร้อน
ว้าว
นี่เขาให้เปิดด้านนี้
น่าจะได้ที่แล้วนะคะ จึบมาดูของชัตตี้กันบ้างดีกว่า ร้อน
ต้องเกินนาที ของตี้ร้อนจัดเลย
ว้าว
โอเคกิน
ถ้าใครอยากจะกินแบบนี้นะคะ ก็เข้าไปสั่งได้ใต้ล่างเฟซบุ๊กของพ่อได้เลยนะคะกระปุกละ40 บาท ถ้าอยากได้เส้นสุกเยอะหรือสุกน้อยนะคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะ
โอเคยังไม่ได้ที
เดี๋ยวเราจะมาลองชิมก่อน
อันนี้
วันนี้นะคะน้องทิต้าชาตี้ก็ขอตัวลาไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
แชร์ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปกินก่อนนะคะ เฮ้ย
อ้าว
ประตูบ้านเปิดได้ เปล่า
แมวแมวแมว